สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เรามาทำความรู้จักร้าน M Motor และบริการทั้ง 5 สาขากันค่ะ ในส่วนหลักๆ ร้าน M Motor จะเป็นการขายรถจักรยานยนต์ Honda ทุกรุ่น และในส่วนของการขายประกอบไปด้วย การบริการไฟแนนซ์สินเชื่อ โดยทางเราจะดำเนินการให้ทุกขั้นตอนสะดวกสบาย ส่วนการบริการหลังการขายตรวจเช็คระยะ ซ่อมบำรุงและอะไหล่แท้จากศูนย์ Honda ทำให้ลูกค้ามั่นใจหลังใช้บริการ นอกจากนี้เรายังมีรถ Second Hand หรือรถมือสองมาให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ด้วยบริการของทางร้าน M ขยายพื้นที่ให้บริการเพื่อครอบคลุมให้กับลูกค้า ได้ไปใช้บริการถึง 5 สาขามีดังนี้ค่ะ M Motor สำนักงานใหญ่เป็นศูนย์หลัก ตั้งอยู่เลียบถนนเอกชัย ตรงข้ามซอยเจียม จะอยู่ก่อนถึงโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยประมาณ 500 เมตร สังเกตง่ายร้านใหญ่โดดเด่น สาขา M Bike 2011 ตั้งอยู่ทางเข้าเมืองมหาชัย ถนนเศรษฐกิจ เลยปากทางเข้าเมืองมาประมาณ 700 เมตร อยู่ทางซ้ายมือ M Motor สาขาเกตุม จะอยู่ถนนพระราม2 สังเกตป้ายวัดเกตุม ร้านจะอยู่ในซอยข้างวัดเกตุมค่ะ เลยจาก 7-Eleven มาประมาณ 50 เมตร ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ M Motor สาขาคลองสี่วา จะอยู่เลียบถนนคลองสี่วาพาสวัสดิ์ติดกับร้าน 20 บาท ตรงข้ามตลาดนัดโพทอง หน้าร้านจะมีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ M Motor สาขาบางปลา จะอยู่บนถนนบางปลา สังเกตตลาดชุมพล ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดค่ะ เลยบ้านเลขที่ 5 มาประมาณ 200 เมตร สำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถมอเตอร์ไซค์ Honda ใกล้สาขาไหนก็ไปที่ร้าน M สาขาใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับการบริการและอะไหล่ของแท้จาก Honda 100%มั่นใจในการขับขี่ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ สังเกตร้าน M ของแท้ต้องมีตุ๊กตาเฮียบอลตั้งอยู่หน้าร้านเท่านั้น